สวัสดีจ้ายายปาจ้า วันนี้ยายปาจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะการทำ YouTube เนาะนะคะการอยากทำ YouTube แล้วผ่านแล้วนะคะได้รับพินได้รับอะไรแล้วนะคะเกี่ยวกับเรากรอกหมายเลขบัญชีเนาะนะคะแล้วก็ใส่หมายเลขตัวเงินผิดชีวิตเลยเปลี่ยนเนาะนะคะยายปาเปลี่ยนเปลี่ยนมากเลยล่ะค่ะถึงกับน้ำตาไหลเลยเนาะนะคะก็มาฟังกันเนาะนะคะ ก็นะคะของที่ต่างประเทศนะคะ จะบ่เหมือนของที่เมืองไทยนะคะของที่อื่นจะเหมือนของเมืองไทยหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ของที่เนี่ยจะไม่ไม่เหมือนนะคะที่ยายปาทำอยู่เนี่ยไม่ไม่เหมือนนะคะ ก็นะคะยายปาก็ทำมาหนึ่งปีเต็มนะคะก็ผ่านเนาะนะคะก็ทำแบบงูงูปลาปลามานะเพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องเลยก็ว่าได้นะคะงมเข็มนะคะทำมาเนาะนะคะตัดต่อไม่เป็นเนาะนะคะผิดก็ลบอย่างเดียวละค่ะเนาะไม่มีการตัดตันต่ออะไรนะคะ ก็นะคะทำมาหนึ่งปีเต็มโดยไม่ผิดกฎอะไรเลยนะยายปาก็พยายามนะคะไปเรียนรู้จาก ที่เขาแชร์มาที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับกฎระเบียบของ YouTube เนาะแล้วก็มีอีเมลจาก YouTube มาของแต่ละเดือนนะคะยายปาก็เข้าไปอ่านเข้าไปฟังเนาะนะคะ ก็พยายามทำไม่ให้ผิดกฎนะคะ ก็หนึ่งปีเต็มนะคะยายปาก็ได้รับอีเมลว่ายายปาผ่านกฎระเบียบกฎเนาะนะคะของ YouTube ก็คือ หนึ่งพัน คนติดตาม สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ก็ผ่านมาแล้วเนาะนะคะพอผ่านปุ๊บวันนั้นเลยเขาก็ส่งอีเมลว่าเขาจะส่งพินมาให้ยายปานะคะ ในวันเดียวเลยนะคะที่ผ่านปุ๊บก็ได้รับอีเมลเลยเนาะนะคะ ก็รอหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนพินก็มานะคะยายปาก็ใส่พินไปท่าเนี้ยพอเราใส่พินไปแล้วเราก็ต้องใส่หมายเลข ธนาคารนะคะเข้าไปยืนยันอ่าหมายเลขธนาคารของตัวเองเนาะ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะของที่นี่นะคะหมายที่เราจะใส่กรอกหมายเลขธนาคารนะคะก็คือใส่ชื่อนามสกุลของเราไปนะคะคือที่นี่นะคะไม่มีสมุดบัญชีเหมือนที่ธนาเมืองไทยนะคะจะเป็น เป็นเหมือนบัตร เอ ที เอ็ม นี่แหละค่ะเนาะนะคะเราก็ต้องใส่ชื่อนามสกุลของเรานะคะไม่ใช่ชื่อธนาคารนะชื่อของเราเองเนาะนามสกุลของเราเป็นภาษาอังกฤษเนาะนะคะ จากนั้นมาก็ใส่หมายเลขธนาคารนะคะหมายเลขธนาคารมันก็อยู่ที่บัตรนะคะแล้วก็บาร์โค้ดก็อยู่ที่ สมุดไออยู่ที่ เอ ที เอ็ม เหมือนกันนะคะอยู่ที่บัตรนะคะ เราก็ใส่ไปนะคะใส่ถูกต้องทุกอย่างนะคะแต่มาผิดอะไรนะคะที่ยายปาจะบอกว่ามันผิดอะไรเนาะนะคะมันผิดตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอขยายหน่อยนะคะ นี่นะคะยืนยันนะคะผิดตรงที่ยืนยันบัญชีธนาคารของคุณนะคะผิดตรงนี้เนาะนะคะเขาก็ พอเราใส่หมายเลขเสร็จปุ๊บนะคะ เขาก็จะมีบอกว่ายืนยันบัญชี ธนาคารของคุณนะคะจะมีเงินเข้าในบัญชีของเรานะตั้งแต่หนึ่งเหรียญนะคะแล้วก็ต่ำลงมาเรื่อยๆนะคะลดลงมาเรื่อยๆเนาะนะคะเจ้าของ เข้าที่บัญชีธนาคารของเรานะคะของที่ต่างประเทศนะประมาณ สามถึงห้า วันเนาะให้รอนะคะ อันเนี้ยนะคะเผอิญว่า ยายปาให้คุณตาแต่ถ้าเป็นยายปาก็คงจะเป็นเหมือนคุณตาแหละนะคะยายปาบ่ใส่อย่างนั้นเนาะยายปาไปที่หน้าวิธีการชำระเงินเลยนะคะมันจะมีสองอันเห็นไหมคะ กับอ่า รอเงินในที่เขาจะเข้าบัญชีก็อีกอันนึงอ่าอันที่สองก็คือข้อที่สองก็คือไปที่วิธีการชำระเงินเนาะนะคะ คุณตาก็กดไปตรงนั้นเลยนะคะเพราะยายปาให้คุณตาทำเนาะเพราะมันเป็นภาษาเยอรมันนะคะ คุณตาก็กดเข้าไปปุ๊บคุณตาไปกดเลยสี่สิบเซนเลยนะคะมันจะมีตัวอ่าเลขเงินตั้งแต่หนึ่งเซนหนึ่งเหรียญเนาะนะคะแล้วก็มา อ่าลดลงมาเรื่อยๆอ่ะนะคะคุณตาก็ไปกดสี่สิบเซนนะคะสี่สิบเซนปุ๊บตึ้งขึ้นไปนะคะผลปรากฏว่ามันเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ สีแดงนะคะติดสีแดงเลยเนาะนะคะติดสีแดงแล้วก็ข้างบนก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวนะคะลูกศรแบบนี้นะคะเห็นไหมลูกศรแดงๆข้างบนเนี่ยเห็นไหมนะคะนี่นะคะตรงตรงรูปบ้านนี่แหละค่ะนะคะขึ้นตรงนั้นเลยนะก็คือเราไม่สามารถทำต่อได้แล้วนะคะตอนนี้ เนาะ ก็อ้าวเป็นอะไรล่ะท่านเนี่ย ก็ทำยังไงก็ไม่ได้นะคะลบบัญชีเก่าออกเอาบัญชีตัวเองใส่เข้าไปอีกครั้งนึงก็ไม่ได้นะคะผ่านรอผ่านไปประมาณเดือนนึงเอาเอาเขาบอกว่ามีเพื่อนๆบอกว่าเอาของสามีใส่ได้ยายปาก็เอาของสามีใส่ไปก็ไม่ได้นะคะ เอาเขาบอกว่าเอาบัตรเครดิตนะคะของสามีใส่ไปยายปาก็ใส่ไปก็ไม่ได้ไม่ได้เหมือนเดิมเนาะนะคะ ก็เอาแล้วนี่ทำไงนะคะจนกระทั่ง มีกฎออกมาว่าให้เสียภาษีนะคะของอเมริกาเนาะนะคะยายปาก็เข้าไปทำการเสียภาษีนะคะทำผ่านทุกอย่างขั้นตอนทุกอย่างผ่านเสร็จเรียบร้อยเนาะนะคะ พอยายปามีหมายเลขเสียภาษีของที่นี่อยู่แล้วนะคะเสร็จแล้วเนาะนะคะท่านี้เขาก็เด้งขึ้นมาให้ยายปาใส่หมายเลขบัญชีก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะคือ เข้ามาที่หน้าที่ใส่ ชื่อนามสกุลหมายเลขบัญชีอะไรเงี้ยนะคะเข้ามานะคะ พอเข้ามาปุ๊บ ยายปากดเข้าไปก็ไม่ได้นะคะทำไม่ได้นะคะคือมันก็ขึ้นมาเด้งอยู่ที่หน้าเดิมอะนะคะหน้าที่ว่าใส่หมายเลขบัญชีที่เดิมเลยนะคะท่านี้ทำไงล่ะนะเขาก็มีไอ้ ข้างล่างตัวที่ว่าเราใส่หมายเลขอ่า บัญชีนะคะมันก็จะเป็นสีดำแถบสีดำเนาะนะคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้แต่ข้างล่างอ่ะข้างล่างจากตัวนี้มามันจะเป็นสีดำตัวหนังสือสีดำเนาะนะคะ เราก็ให้ยายปากดเข้าไปยายปาก็กดเข้าไปนะคะ เขาก็ให้เข้าไปเลือกดูว่า อ่า ประเทศของเราน่ะใช้บัญชีอะไรได้บ้างของธนาคารอะไรได้บ้างนะมันก็ใช้ได้แต่บัตรเครดิตหรือ Western Union เนาะนะคะท่านี้ยายปาไม่ต้องการ Western Union นะคะยายปาก็เอาทำไงล่ะท่านเนี่ย เอาโอเคไปเปิดบัตรเครดิตนะคะยายปาก็เดินทางไปที่ธนาคารเนาะนะคะ ไปที่ธนาคารและธนาคารอะ ทำให้อีท่าไหนไม่รู้นะเขาบอกว่าทำเสร็จแล้วเขาให้ส่งไปที่ ในตัวเมืองใหญ่ไปสาขาใหญ่นะคะที่นี่นะคะจะทำ บัตรเครดิตอะไรก็ช่างนะคะเราต้องรอนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เหมือนเมืองไทยคือเมืองไทยปุ๊บเข้าไปปุ๊บก็ทำได้เลยเนาะนะคะแค่มีเอกสารให้ครบครันแค่นั้นนะคะหรือมีงานทำเนาะนะคะ แต่ที่นี่ มีงานถ้าไม่มีงานทำเปิดไม่ได้นะคะ อ่ายายปาเข้าไปยายปามีงานทำเนาะนะคะ แล้วเนี่ยเขา ทำอ่ะต้องส่งไปที่ตัวเมืองใหญ่ใช่ไหมคะพอตัวเมืองใหญ่เนี่ยเขาให้รอสองอาทิตย์ยายปาก็รอรอรอสองอาทิตย์ก็ไม่มีข่าวข่าวอะไรเงียบกริบแม้แต่จดหมายแม้แต่อีเมลยายปาก็ให้คุณตาโทรไปเนาะคุณตาก็โทรไปนะคะโทรไปสอบถามเขาบอกให้รออีกสองอาทิตย์นะคะ อ้าวก็รอรอนะคะ รอแล้ว ก็ไม่ได้ก็โทรไปอีกนะคะเขาบอกว่าทำผิดเนาะให้ไปทำใหม่นะคะ นี่ยายปาก็มานั่งคิดไปคิดมาเอาวะชนละนะคะคือเมื่อวันที่หกเนาะยายปาก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ไปทำละ คือจะทำอีกครั้งนึงถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ทำละช่องเนี่ยนะคะ หรือถ้าทำก็ต้องคือค่อยๆแก้ไขไปใหม่แค่นั้นเองเนาะนะคะยายปาก็มานั่งคิดแล้วท่านเนี่ยยายปาก็เลยตัดสินใจเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนาะยายปาก็เลยตัดสินใจเอาหมายเลขบัญชีเก่านั่นแหละใส่ลงไปอีกนะคะ ใส่ลงไปเนาะนะคะท่าเนี้ยใส่ลงไปได้ค่ะท่าเนี้ยนะคะ ยายปาก็ใส่ลงไปตามปกติก็คือใส่ชื่อนามสกุลใส่พินใส่รหัสอะไรเรียบร้อยนะคะ พอใส่ลงไปแล้วเนาะนะคะมันก็ขึ้นมาหน้านี่เลยนะคะนี่คือผ่านเนาะขึ้นมาหน้านี้ก็คือผ่านแล้วนะคะขึ้นมาแบบนี้คือผ่านเนาะนะคะพอผ่านแล้วนะคะ เราก็เข้าไปที่เดิมอีกเนาะนะคะท่านเนี่ยนี่เข้าไปตรงที่ว่ายืนยันบัญชีของคุณนะคะเขาให้รอ สามถึงห้าวันยายปาก็เลยโทรนะคะพอทำถึงหน้านี้ปุ๊บยายปาหยุดเลยนะคะยายปาก็โทรไปหาพี่นางแมว Channel เนาะต้องขอบคุณพี่นางแมว Channel มากๆเลยนะที่ให้ความรู้ยายปาเนาะนะคะยายปาก็ไม่รู้เรื่องพันเนียเนาะยายปาก็โทรไปว่าพี่แมวนี่มันเป็นแบบนี้ถ่ายรูปส่งไปให้พี่แมวดูนะคะพี่แมวก็บอกอ๋ออย่างเงี้ยรอประมาณสาม สามวันเนาะสองสามวันนะคะยายปาก็รอเนาะสองสามวันพอดีทำวันศุกร์มันก็ติดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะมันได้วันจันทร์นะคะเงินเข้าวันจันทร์ตอน ตอนกลางคืนเนาะประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งนี่แหละนะคะ ยายปาก็เลยอ้าวได้วันจันทร์ใช่ไหมมายายปาก็เลยพอดีคุณตาอยู่บ้านนะคะคุณตาไม่ได้ไปทำงานเนาะวันจันทร์ยายปาก็ใส่ใส่ไปเลยนะคะมันได้สิบสี่เซนเนาะนะคะเขาส่งมาเพื่อยืนยันว่าเป็นบัญชีเราจริงไหมอะไรเงี้ยนะคะก็อีเมลมาหา ยายปาก็เข้าไปดูอีเมลของธนาคารนะว่าเงินของยายปาน่ะเข้าสิบสี่เซนเนาะของ YouTube นะยายปาก็กดไปสิบสี่เซนสักพักหนึ่งนะคะโอ้โหใจนี่นะพี่น้องเอ้ยตุ๊บตุ๊บต่อมๆนะคะเพราะว่าที่ตั้งแต่ที่ทำมาน่ะคือ มันเห็นแค่ตัวเงินแต่เราไม่มีปัญญาที่ว่าจะได้รับได้ใช้เงินนะคะ พอพอ พอเรากดตึ้งเข้าไปปุ๊บ อ่าหน้าเนี่ยนะคะหน้าที่เราใส่เงินนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะมันก็จะหมุนหมุนติ้วติ้วติ้วนะเพื่อตรวจสอบนะคะตรวจสอบของเราบัญชีเรานะคะ ประมาณนะ ประมาณนักสี่ห้าชั่วโมงนะคะสี่ห้าชั่วโมงยายปาก็ได้รับอีเมลว่า เอ่อเราผ่านแล้วนะคะ ให้เรารับเงินเนาะนะคะให้เรารับเงินนะคะ ก็ยายปาก็รอรับเงินก้อนแรกของยายปานะคะผ่านแล้วดีใจมากเลยนะคะพอได้รับเงินก้อนแรกเขาบอกว่าถ้าเขาโอนเงินก้อนแรกมาให้แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดถึง สี่ถึงห้า วันเนี่ยเราไม่ได้รับเงินให้ติดต่อกลับไปนะคะที่ YouTube เนาะนะคะ เย็บก็ไม่ถึง สี่ห้า วันแล้วค่ะนะคะพอเขาโอนเงินพอยายปาทำผ่านปุ๊บเขาก็วันอังคารยายปาก็ได้รับเงินเลยเนาะนะคะนี่แหละค่ะนะคะประสบการณ์ของยายปาเนาะนะคะ ถ้าใครเจอแบบยายปานะคะใจเย็นๆนะคะถ้าเกิดใส่หมายเลขบัญชีให้ถูกต้องปุ๊บมันขึ้นมาโอเคแล้วนะคะไม่ต้องไปกดตัวเงินอะไรนะคะถ้าว่าอยู่ต่างประเทศเนาะนะคะอยู่ต่างประเทศจะเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่ายายปาไม่รู้แต่ที่เนี่ยเป็นแบบนี้เนาะนะคะนี่แหละค่ะประสบการณ์ของยายปาเนาะมาเล่าสู่กันฟังด้วยจ้ะเนาะนะคะคลิปนี้ก็ยายปาก็ขอลงแค่นี้ก่อนเนาะนะคะสวัสดีค่ะ